ผีตาโขนนะครับ ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อวานนี้ หลังจากที่งดเว้นการจัดงานมานานถึง 2 ปี ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพิธีนะครับจะมีขบวนแห่ผีตาโขนที่สวยงาม และก็เป็นเอกลักษณ์ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปร่วมงานนี่คุณพลอยดูสิครับสีสันโอ้โหชูดฉาดสวยงามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับประเพณีผีตาโขนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญประเพณีใหญ่นะครับ ที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่างานบุญหลวงหรือว่าบุญพเวทตรงกับเดือน 7นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทุกปี โดยจะมีประวัติที่มาเชื่อมโยงนะครับกับงานบุญพระเวทหรือว่าเทศมหาชาติประจำปี กับพระธาตุศรีสองรักปูชนียสถานสำคัญของชาวอำเภอด่านซ้าย โดยมีความเชื่อแบบนี้นะครับว่า การแห่ผีตาโขนเกิดขึ้น เมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและนางมัทรีจะเดินทัพออกจากป่ากลับสู่เมืองครับ บรรดาผีป่าหลายตนและสัตว์นานาชนิด จึงได้พากันแฝงตัวมากับชาวบ้าน เพื่อมาส่งพระเวสสันดรและนางมัทรีกลับเมืองนะครับ โดยก็จะเรียกกันนะครับว่าผีตามคน และก็แผลงมากลายเป็นผีตาโขน จนกลายมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบันนะครับสำหรับการจัดงานเทศกาลผีตาโขนก็จะมีขึ้นนะครับ จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ เวียนไปตามที่ต่างๆ ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ทางด้าน